แบมเขารู้ว่าคนนี้แบมแบมเขาชอบหน้าแบมแบมเออเอออย่างนี้นะ สวัสดีค่ะปาภานะคะค่ะวันนี้ปาภาจะมาสอนทำการ์ด เคป๊อป GOT เซเว่น นี่ใครเป็นแฟนคลับของแบมแบมบ้างคะ <laughs> นี่เลยนะคะพี่ภาก็ไม่รู้จักทั้งหมดเนาะแต่ก็พยายามไปทำความรู้จักแล้วการ์ดนะจะเป็นแข็งๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อน้องๆจะได้เก็บเอาไว้ใช้หรือว่าจะเจาะรูแล้วก็ห้อยพวงกุญแจก็ได้เหมือนกันนะคะถ้ายังไงเราไปดูวิธีทำกันเลยนี่นะคะก่อนอื่นเราต้องไปหารูปมาจาก Google ก่อนค่ะแล้วก็เอามาจัดเรียงนะคะอันนี้พี่ภาจัดเรียงตามใจพี่ภาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ภาเลยไม่ได้ขนาดรูปเอ่อขนาดการ์ดที่กำหนดเนาะเป็นแบบนี้ปุ๊บพี่ภาก็จะทำเท่าขนาดนี้เลยโดยการที่จะตัดการ์ดเอาค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นกระดาษอยู่แล้วนะอันนี้เอามาจากน้องเกดนะ <laughs> นี่นี่ จะเป็นกระดาษการ์ดอย่างนี้เนาะแต่ก็แข็งหน่อยนะแข็งหน่อยเนี่ยเราก็มาเริ่มตัดกันเลยนะคะ นี่นะคะเราใช้ทั้งสองรูปมาประกบกันแบบนี้นะคะให้เขาได้ขนาดที่เท่ากันก็คือเอาอีกอันมาประกบแล้วก็ตัดเนาะแล้วเราก็เอาการ์ดมาเลยค่ะ เอาการ์ดที่เราต้องการนะคะมามาเทียบแบบนี้แล้วเราก็ตัดเหมือนกันค่ะหรือว่าจะเอาดินสอขีดก่อนก็ได้นะคะ นี่แล้วเราก็ติดกาวยูฮูลงไปแต่ว่าพี่ภาไม่มีก็เลยใช้กาวสองหน้านะคะแต่ถ้าเป็นกาวลาเท็กซ์อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะบวมขึ้นมาค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่กระดาษเพราะฉะนั้นไม่ได้เลย เราต้องติดกาวสองหน้าเข้าไปค่ะ อย่างนี้นะคะสองด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงเวลาที่เราต้องเคลือบแล้วนะคะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะซื้อร้านเครื่องเขียนได้นะคะพี่ภาซื้อมาแผ่นละห้าบาท เราก็ลอกมาเลยค่ะติดทีละหน้านะคะนี่ ก็ ค่อยๆรีดทับลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดค่ะ เล็มขอบอีกทีหนึ่งนะคะ ได้แล้วด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำอีกด้านเหมือนกันเลย นี่นะคะเราได้มาครบทีมแล้วนะคะ เจ บี เนาะพี่พาไม่รู้ทุกชื่อนะ มี เจ อาร์ เจ อาร์ คนนี้หรือเปล่านะ ย็องแจหรือเปล่า พูดผิดขออภัยนะคะ ยุนยอมอะไร <laughs> ฮุนยอม แล้วมีมาร์ก อ่า ใครมาร์กอะ คนนี้ปะ มาร์ก เนี่ยแบมแบม เขารู้ว่าคนนี้แบมแบม เขาชอบหน้าแบมแบมเออเอออย่างนี้นะ แบมแบมเขาน่ารักดีนะ ดูสิ เขายิ้มแล้วก็แบบยังไงไม่รู้แต่ว่าเวลาเขาหน้าเออเออเขาดูหล่อจังเลยอ่ะอ้ายเจ๊ชอบเหมือนกันนะ โอเคเราจะมาเจาะเลย พี่พาจะเจาะอันใหญ่กับอันเล็กให้ดู เพราะว่าพวงกุญแจพี่พา มันหมดแล้ว เขาจะเจาะหัวหน้าวงแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้ดีไหมโอเค ฝั่งนี้นะ เวลาเราเจาะเนี่ย เราอย่าเจาะแบบไกลเกิน เพราะว่าอ่าน็อตของเราหรือว่าพวงกุญแจของเราอ่ะ มันจะมันไปไม่ถึงนึกออกไหมโอเค ใช้อะไรเจาะก็ได้เมื่อกี้นี่พี่พาใช้กรรไกรนะ แต่ตอนนี้แบบอยากให้มือโปรหน่อยก็ใช้อันนี้เจาะ แบบประมาณว่าเอ้ยมีอะไรอย่างงี้ อันนี้มันจะแบบว่า มันแลดูแบบไฮโซนิดหนึ่ง นี่นะหมุนหมุนเจาะเจาะอย่างเงี้ยแหละ แค่นี้เพียงพอแล้ว เราก็ใช้ตัวนี้บิดเลย เข้าไปเหมือนที่เราเคยบิดเอ่อเรซินอะไรพวกนี้ ง่ายๆเนาะ มันจะกันแค่ฝนด้านหน้าเนาะ ถ้ามันซึมเข้าข้างๆนี่ก็อาจจะเปียกเหมือนกันนะ เฮ้ย น่ารักอะ ดูสิ เป็นพวงกุญแจ อันนี้เป็นพวงเล็ก อันนี้เป็นพวงใหญ่เห็นปะ จะคนละฟิลกันนะ เราไปห้อยกระเป๋าได้เลยนะคะ เก๋ๆเนาะ หรือว่าเราจะทำเป็นการ์ดให้เพื่อนก็ได้เนี่ย เป็นการ์ดเป็นใบๆแบบนี้เนาะ ก็ลักษณะเขาก็จะไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เท่ากันซะทีเดียว พี่พาคิดว่าไม่เท่ากันก็เก๋ดีอะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเค น้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วอยากเห็นอะไรอีก เอาเป็นแบบการ์ดใสหรือว่าพัดใสนะคะ ของ J-pop หรือว่า K-pop อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เอาผู้หญิงบ้างชอบใครพี่พาไม่ค่อยรู้เนาะ ถ้ายังไงก็บอกมาได้นะ หรือว่ายังจะเอา GOT เซเว่น เหมือนเดิมก็ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ